ในช่วงราคาที่ผ่านมาสินทรัพย์หลายๆอย่างเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมกันต่อเนื่องนะคะ ทองคำเคยทำ all time high จังหวะนั้นคริปโต บิตคอยน์ก็ทำ all time high ราคาของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ตลาดหุ้นโลกหลายแห่งก็ทำ all time high ด้วยเหมือนกัน จนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ที่คนเรียกว่าเป็น everything rally นะคะ แต่พอเกิดวันพอร์ตแตกตอนของคริปโตนะคะ
อืม
แล้วก็ไปเจอการถล่มขายทองคำเนี่ย ภาวะนี้พี่แก๊ปมองว่ามันจบหรือยังพวกสภาพคล่อง หรือว่าการ rally ของสินทรัพย์ในช่วงหลังจากนี้เนี่ย มันจบรอบใหญ่ไปแล้วไหมคะ
อ่า คิดว่ายังไม่จบนะ เพราะว่า อ่า เรามาดูที่ตัวสภาพคล่องหลัก ก็คือการ การเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก่อนแล้วกัน ถึงแม้ว่านะว่า อ่า กะ การประชุมครั้งที่ สาม อะ สมมุติแล้วกันว่ายังไม่ลดดอกเบี้ย อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยเรากำลังเข้าสู่แนวโน้มขาลงของอัตราดอกเบี้ยอย่างแท้จริงแล้วแหละนะครับ อันหนึ่งเลยเนี่ยคือการที่เขาก็ประกาศยุติการทำ คิว ที นะ ก็คือหยุด หยุดการทำ tightening ใช่ไหม ก็จะเป็นโหมดของการผ่อนคลายแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปีหน้าเนี่ย คือถึงแม้ว่ามะ ตอนนี้ตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบ โอ้โฮ ลดทุกไตรมาส หรืออะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าตอนนี้เราเข้าสู่แนวโน้มขาลงของดอกเบี้ยแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อสภาพคล่องแน่นอนนะ แล้วก็ เห เหตุผลสำคัญเลยนะ ตอนเนี้ยก็ส่วนตัวมีการตั้ง ตั้ง thesis ส่วนตัวไว้นะว่า เป็นไปได้ เป็นไปได้นะ อันนี้เป็นแค่สมมติฐานส่วนตัวนะครับ อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ แต่ว่ามีเหตุผลประกอบนะครับว่าในยุคสมัยของทรัมป์เนี่ย อีก สาม เอ เอ ประมาณ สาม ปีจากนี้เนี่ย เราอาจจะเห็นการปั่น asset ที่มันเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อะ จริงๆ จริงๆ เมื่อก่อนจะประวัติศาสตร์ไปแล้วนะ เพราะว่า อ่า ตัว valuation ของ ตัว valuation ของ ของตลาดหุ้นอเมริกามันก็ over ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นการ การปั่น asset ครั้งนี้มันจะมีผลต่อหุ้นเทคโนโลยี แล้วก็บิต แล้วก็บิตคอยน์รวมถึงคริปโตด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า แนวโน้มในภาพใหญ่เนี่ยยังมองว่าบิตคอยน์แล้วก็คริปโตเนี่ยจะเป็นขาขึ้นได้นะ ก็อาจจะต้องขาด อาจจะต้องมีปัจจัยหนุนเข้ามาบวกนะครับ ไม่เรื่อง ทั้งเรื่องของนั่นแหละครับ เรื่องธนาคาร อ่า รัฐบาลสหรัฐจะซื้อบิตคอยน์ได้หรือยัง แล้วก็สภาพคล่องของรายย่อยจะกลับเข้ามาไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แต่ว่าคือถ้าเป็นเชิงของกลยุทธ์นะคะ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะคะ non financial advisor แต่ว่าคือเป็นมุมมองจากประสบการณ์ แล้วก็แนวคิดส่วนตัวนะคะ คือถ้ามันจะมีสภาพคล่องเข้ามาอีกเยอะ ราคาสินทรัพย์อาจจะยังขึ้นได้อีกนะคะ แต่ว่ามันก็มีปัจจัยที่อาจจะเข้ามาเป็นตัวท้าทายตลาดด้วยเหมือนกันนะคะ การ bullish ครั้งนี้เนี่ยเราต้อง cautious ขนาดไหน การจะมี position ในตลาดคริปโต หรือกระทั่ง Bitcoin ตอนนี้ที่ราคาก็สูงแล้วเนี่ยนะคะ พี่แก๊ปมองว่ารายย่อยเนี่ยเอายังไงดี
นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องไม่ใส่ position ลงทุนเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่เยอะเกินไปเนี่ย เวลาที่ตลาดมันมีความผันผวนแรงๆครับ เราจะ เราจะไม่มีโอกาสแก้ตัว เพราะว่าจริงๆแล้วครับ ถ้าเรา flashback กลับไปวันที่ สิบ ตุลานะ ถ้าใครมีเงินสดนะ หลายๆคนเนี่ยจะซื้อ altcoin ได้ในราคาที่ดีมากๆนะ คือแบบได้เป็น mar- แบบเป็น margin of safety ที่ดีมากๆเลย นั่นคือต้องอย่าใส่ position เยอะนะ แล้วก็อย่าไปไล่ราคานะครับ ให้รอจังหวะที่ราคาเนี่ยมันตกลงมา แล้วก็เข้าไปช้อนซื้อหรือว่า buy on dip จะดีที่สุดนะ แล้วก็สำหรับ asset ที่ขึ้นมาเยอะแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum เนี่ย อาจจะต้องใช้เงินน้อยลง แต่ว่าไปใส่น้ำหนักใน สินทรัพย์ที่กำลัง ย กำลังจะขึ้นหรือยังไม่ขึ้นอย่างพวก Altcoin ครับที่มันมี Story ดี ๆ หรือว่ามีพื้นฐานรองรับเนี่ย ตรงนี้จะใส่น้ำหนักการลงทุนได้เยอะหน่อย อะไรเงี้ยครับ